สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนไหมคะถ้าชัดเจนดีกดหนึ่งเข้ามานะคะ มาเดี๋ยวเรามาเช็คสัญญาณภาพและเสียงกันก่อน ต้น ต้นตาม สวัสดีนะคะภาพและเสียงชัดเจนดีไหมคะ เขากำลังล้างอยู่เหรอคะ มาคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ตรงชายแดนแม่สายนะคะซึ่งตรงด้านหน้าเนี่ยปิดถนนไม่ให้รถเข้านะคะเพราะว่าด้านในกำลังล้าง ทำความสะอาดกันอยู่นะคะ มาเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศภายในตรงชายแดนแม่สายกันนะคะ สวัสดีนะคะ หนึ่งพันสามร้อย คนภาพและเสียงชัดเจนนะคะ ตรงนี้รถกู้ภัยเยอะเลยค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงฝนตก นี่ค่ะให้ดูนะคะฝนตกหนักเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะกำลังตอนนี้กำลังเดินเข้าไปซึ่งคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่น้ำเนี่ยมันลดลงแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความเสียหายนะคะโคลนเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยให้ดูนะคะสภาพ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน สภาพโคลนคือเละไปหมดเลยค่ะ ซึ่งตรงจุดนี้ตรงชายแดนแม่สายเองก็ถือว่าเป็นแหล่งเศรษฐกิจนะคะของชายแดนแม่สายด้วยค่ะ เนี่ยฮะแต่ละคนก็จะใส่เสื้อกันฝนกันนะคะ
ใช่เนาะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะภาพและเสียงชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะมีการปิดถนนนะคะตรงทางเข้าชายแดน ชายแดนแม่สายนะคะ เนี่ยค่ะตรงหน้าสภ.แม่สายตรงนี้มีการปิดถนนไม่ให้รถเข้าเลยนะคะคุณผู้ชม ตามตามตามถ่ายตรงปิดถนนให้พี่หน่อย เนี่ยค่ะตรงนี้คือรถห้ามผ่านเลยนะคะ อ๋อฝนตกหนักขึ้นนะ อันนี้ฝนตกหนักขึ้นด้วยนะคะ สวัสดี สองพันสองร้อย คนค่ะฝนตกหนักมาก ตอนนี้ให้ดู สภาพความเป็นอยู่ของชาวบ้านกันนะคะ ฮะ อ๋ออันนี้น้ำน้ำลดลงไปนะคะตรง เทศบาลสี่นะคะตรงนี้ ตรงเทศบาลสี่น้ำลดลงไปแล้วนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เริ่มเห็นพื้นถนนแล้วค่ะที่เปื้อนโคลน อุ้ยตรงนั้น นี่ค่ะสภาพตอนนี้กำลังล้างเมืองอยู่เลยนะคะ ต้องบอกว่า เนี่ยร้านแต่ละร้านนะคะ ก็จะเปื้อนไปด้วยโคลน ตรงนี้คือปิดถนนนะคะปิดถนนไม่ให้รถเข้าเพราะว่าตอนนี้กำลังทำความสะอาดกันอยู่ ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็น ชายแดนพม่านะคะ สวัสดีนะคะมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายกันนะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะที่อีจันเดินทางมาเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วม ตรงนี้ตรงบริเวณชายแดนแม่สายเองก็ ตรงถนนตรงนี้แห้งหมดแล้วค่ะแต่ว่า แต่ว่าเปื้อนไปด้วยโคลนนะคะ
เป็น น้ำใจ ที่ประเสริฐที่สุดนะเป็นน้ำใจที่ประเสริฐที่สุดที่เราเอามาให้ กับพี่น้องของเรา โดยพร้อมเพรียงกันนั่นเอง
อ่าอันนี้ก็จะมีกำลังของตำรวจด้วยนะคะที่
เวร
จะมาช่วยทำความสะอาดกันคุณผู้ชม
กอง ยนต์ ก็ ปรากฏว่า สะอาดแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเราจะลงฉีดน้ำอีกทีหนึ่งก็ใช้ได้สภาวะปกตินะครับเข้าสู่สภาวะปกตินี่คือ ความสามารถนะ ของทุกทุกท่านนะครับวันนี้เรา มาเป็นพระเอกร่วมกันนะ ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ร่วมกันนะครับ
อันนี้นะคะก็เป็นกำลังจากตำรวจนะคะที่ใส่เสื้อสีเหลือง
ครับดี การทำงานแบบนี้นี่จะต้องอาศัยความ
ถือไม้กวาดกันด้วย
ระมัดระวังที่สูงนะครับ แต่ก็ เราถือว่าเราทำดีที่สุดนะครับ เราทำดีที่สุดและก็เป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ทั้งท่านนายอำเภอก็ดีข้าราชการทุกส่วน
อ๋อตรงนี้มีการใช้
นะเรา มาทำงานร่วมกันครับวันนี้
รถตักนะคะมาตักโคลน
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ
มาตักโคลนขึ้น
พี่น้องอีกซีกหนึ่งนะครับอีกนิดเดียวนะครับเราจะมาหาท่านแล้วล่ะนะ เราจะมาหาท่านแล้ว ก็ขอ อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับเราอดใจรอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเคลื่อนมาทางนี้นะ เราจะเคลื่อนมาอีกซีกหนึ่งการเก็บขยะของเราจะเป็นไปเรื่อยๆนะครับ
พ่อคะถามข้อมูลนิดนึงค่ะอันนี้เป็นรถของใครอะคะมาช่วยมาช่วยตักโคลน
อ๋อ ทุกฝ่ายนั่นแหละทั้งทหารตำรวจนั่นแหละ ทั้งในส่วนของเทศบาลนะแล้วก็มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ในส่วนของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนา
ค่ะ
ที่ได้เข้ามาทำงานนี้ตั้งแต่หกนาฬิกาเป็นต้นมาแล้วล่ะนะครับซึ่งการปฏิบัติงานนั้นมันก็ มีทั้งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งเมื่อครู่นี้เราลงน้ำไปแล้วเนี่ยก็ได้พื้นที่กลับขึ้นมาพอได้พื้นที่กลับขึ้นมาก็ปรากฏว่ามันส่งผลต่อการตัก ขี้โคลนนะครับเราก็หยุดไปชั่วคราวนะพอหยุดชั่วคราวแล้วเอาขี้โคลนออกพอเอาขี้โคลนออกแล้วเราถึงจะลงน้ำได้แล้วก็พื้นที่ก็ปกติแล้ว
อ่า
ในส่วนนี้ขอบคุณมากครับ
อ่าอันนี้กำลังเก็บโซนนี้อยู่เดี๋ยวก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ครับผม ครับก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะฝั่งนี้ก็มันก็จะเป็นเป็นการทำงานแบบเสมอหน้าไปเลยก็คือว่าทางนี้ก็เรียบร้อยทางนี้ก็เรียบร้อยเราไม่ต้องย้อนกลับมาแล้วล่ะนะฮะฉะนั้นก็ขอเรียนให้ ท่านผู้มีเกียรติได้รับทราบนะครับ
แล้วตอนนี้ใช้น้ำตรงไหนในการล้างทำความสะอาดกันนะคะ
น้ำที่เราได้มานี่ก็น้ำในพื้นที่บ้างแล้วก็ในส่วนของน้ำสะอาดในคลองนะที่เราทำงานกันอยู่เก็บเกี่ยวกันอยู่ในสระนะครับก็เอามาที่นี่นะครับเป็นน้ำสะอาดครับไม่ได้ไม่ได้สูบมาจากส่วนใดนะครับที่เรา
เอามาล้างถนนใช่ไหมคะ
ครับผมเอามาล้างถนนให้พี่น้องได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้นก็คาดว่าใช้เวลาประมาณห้าชั่วโมงก็คงจะได้พื้นที่ในส่วนทั้งสองส่วนกลับขึ้นมาครับผมครับครับผม
โอเคขอบคุณนะคะอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไร
เขาเรียกว่าเป็นเป็นรถตักสูงนะฮะ เป็นรถตักสูงนะครับนะ
อันนี้พ่อเป็น เป็น
เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอของมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดแล้วก็ ในพื้นที่ที่ช่วยกันครับผมครับผม
โอเคขอบคุณค่ะนี่นะคะก็มีกำลังจากทหารตำรวจนะคะคุณผู้ชมที่มาช่วยล้างทำความสะอาดถนนกันนะคะ สวัสดี หนึ่งพันสองร้อย คนด้วยนะคะนี่ก็เป็น